เด็กๆมุสลิมโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านบาเละฮิเล นราธิวาส เรียนรู้การเอื้อเฟื้อแบ่งปันและอดออม ผ่านโครงการมือบน สอดคล้องกับการบริจาคหรือสกาดในศาสนาอิสลาม
โครงการมือบนเกิดขึ้นเนื่องจากนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 2ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่ยากจน ซึ่งนักเรียนได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลในชุมชน ทั้งนี้คณะกรรมการสถานศึกษาได้เสนอแนะว่าเราน่าจะฝึกนักเรียนของเราให้รู้จักการให้บ้าง ไม่ใช่คอยแต่รับอย่างเดียว
มือบนคือการเป็นผู้ให้ ฝึกให้เด็กๆเอื้ออาทรแบ่งปันกัน ปฏิบัติเหมือนกันทุกห้องเรียนทุกระดับชั้น
รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ช่วยเพื่อนๆ เขาจะได้กินเหมือนพวกเรากินค่ะ
เงินออมที่ได้จะมอบให้เพื่อนๆที่สมควรจะได้รับ ภาคเรียนละครั้งค่ะ
ขอบคุณครับไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ถ้าเหลือผมก็จะเอามาฝากไว้กับโรงเรียนธนาคารครับ
เด็กๆเรียนรู้ทั้งเรื่องการเป็นผู้ให้และผู้รับ โดยมีโรงเรียนธนาคารที่น่ารักคอยให้บริการ โครงการโรงเรียนธนาคารบริหารจัดการโดยครู นักเรียน มีธกส.เป็นที่ปรึกษา